สวัสดีครับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับภาคเกษตรถือว่าเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยครับไม่เพียงแต่เป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับอีกทั้งยังสามารถต่อยอดไปสู่ธุรกิจการสร้างมูลค่าเพิ่มได้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับจึงมุ่งมั่นพัฒนาเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนและเกษตรกรรุ่นใหม่สู่ผู้ประกอบการเกษตรโดยบูรณาการการเกษตรกับแนวคิดธุรกิจสมัยใหม่อย่างเป็นระบบเพื่อให้สามารถสร้าง New S Curve ด้านเกษตรกรรมครับและแข่งขันได้ในระดับโลกเพื่อให้เป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่ทำให้ประเทศไทยนั้นเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดครับดังนั้นครับกรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมนะครับโดยการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่และวิสาหกิจชุมชนเพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิตพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรครับสู่การเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงซึ่งโจทย์สำคัญของการขับเคลื่อนก็คือเกษตรกรจะต้องตระหนักถึงผลกระทบยอมรับการเปลี่ยนแปลงมีทัศนคติเชิงบวกและพัฒนาทักษะสมัยใหม่อยู่เสมอครับเพื่อบรรเทาผลกระทบและสามารถปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้ครับสร้างโอกาสให้ภาคการเกษตรของไทยเข้าร่วมห่วงโซ่อุปทานสินค้าที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตครับ และนอกจากการพัฒนาตัวเกษตรกรให้มีความรู้ด้านการผลิตแล้วนะครับความรู้ด้านมาตรฐานการส่งออกนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนครับที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นให้ความสำคัญอย่างเช่นในทุเรียนครับมีการกำหนดมาตรการสี่ไม่ครับคือ หนึ่ง ไม่อ่อน สอง ไม่หนอน สาม ไม่สวมสิทธิ์และ สี่ ไม่มีสีไม่มีสารเคมีต้องห้ามเพื่อควบคุมคุณภาพทุเรียนรวมถึงมาตรการป้องกันการปนเปื้อนสารตกค้าง บี วาย ทู ครับซึ่งทุกฝ่ายต้องให้ความสำคัญปฏิบัติให้ได้มาตรฐานผลไม้ที่ส่งออกไปก็จะมีคุณภาพปลอดภัยได้มาตรฐานส่งเสริมภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศช่วยเพิ่มมูลค่าการส่งออกของผลไม้ไทยและสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการและเกษตรกรต่อไปครับ และพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ